วันนี้จะว่าด้วยเรื่องการขึ้นทะเบียนสวนป่าบนคันนา คันนาก็จะเป็นทองคำ การปลูกไม้ก็จะปลูกในแปลง ปลูกในป่า ปลูกในสวน ปลูกในไร่ แต่วันนี้เรามาปลูกในนาบนคันนา แล้วขึ้นทะเบียนสวนป่า ไม้ป่าเมื่ออยู่ในป่าอยู่ในบ้านอยู่ในวัดในโรงเรียนในที่นาที่ไร่ก็ยังเป็นไม้ป่า แต่ไม้ป่าเมื่อปลูกแล้วขึ้นทะเบียนสวนป่าจะเปลี่ยนไม้ป่าเป็นไม้เพื่อการค้า เป็นไม้เพื่อการขายตามพรบสวนป่าปีสามห้าและปีห้าแปด ที่คสช.ได้แก้ไขเมื่อห้าแปดสามารถขึ้นได้ วันนี้เราก็จะขึ้นทะเบียนในคันนา ฉะนั้นคันนาก็จะมีโฉนดอยู่สามแปลง สามใบ ใบแรกก็คือโฉนดที่ดิน ใบที่สองก็คือใบเกษตรกรที่เขาไปขึ้นให้เราไปขึ้นเกษตรใบเกษตรกรมีเลขทะเบียน แต่ใบที่สามก็คือทะเบียนสวนป่า ทะเบียนสวนป่าทั้งสามใบว่าใบไหนมีค่าที่สุดมีมูลค่าที่สุด ผมฟันธงในระยะยาว ทะเบียนสวนป่าบนคันนาจะมีค่ามากกว่าที่ดินหลายเท่า วันนี้เฉลี่ยประเทศไทยมีนาไร่ละแสน ผมให้อยู่ที่แสนห้า เท่าแสนห้าสิบไร่ก็ล้านห้า ล้านห้าเท่าสิบไร่ล้านห้าบนคันนาปลูกต้นไม้ได้แปดร้อยต้นได้เมื่อกี้ผมบอกว่าวันละห้าวันละสามบาทเดือนละร้อยปีละพันสิบปีหมื่นสิบต้นแสนร้อยต้นล้านแปดร้อยต้นได้แปดล้านมากกว่าราคาที่ดินห้า เท่า ในปีที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดถึงปีที่ยี่สิบ สามสิบต้นไม้จะมากขึ้นนาทั้งแปลงรายได้มูลค่าทรัพย์สินทั้งหมด ที่มีอยู่ในนา จะน้อยกว่า ราคาของคันนาซึ่งมียางนามีต้นไม้อยู่บนคันนา นี่คือปัญญาภิวัฒน์ทำให้เรารู้เราเรียนเราเดินไปข้างหน้าอย่างสบายอย่างสุขุมอย่างเยือกเย็นและก็อย่างไพบูลย์ เศรษฐกิจสังคมการเมืองจะเป็นอย่างไรช่างมัน เรามียางนาคอยเป็นคันกั้นหนี้คอยเป็นที่พึ่งเปลี่ยนเป็นเงินเป็นทรัพย์ได้ตลอดไปเมื่อเราขึ้นทะเบียนเป็นรถก็ได้ เป็นทองก็ได้เป็นทุนการศึกษาเป็นที่ไร่เป็นที่นามีเงินเป็นเงินฝากเป็นหุ้นเป็นสวัสดิการเป็นทุกอย่างของเราได้เมื่อเราแปลงเป็นทรัพย์หรือเป็นทุนโดยการขึ้นทะเบียนสวนป่าเสียก่อน ไม่ยากหรอกครับขึ้นที่ไหนขึ้นในมือถือขึ้นในระบบ Google เข้าไปใน เว็บไซต์ของ กรมป่าไม้ก็ขึ้นทะเบียนสวนป่าได้ครับ